เปิดมาก็คือกินน้ำ ฉันยังนับไม่ถึง2 วิเลย
ยังไม่หมดเลยยังไม่หมด
พี่มะพร้าวเขามันยังไม่เป็นๆอยู่เลยอ่ะตัดนิดๆนี่กรรไกรตัดให้มันสั้นลอง
เสียงไทยมากเลย
อันนี้มันสดไปแล้วมันใหญ่มากเต็มกระทะเลยโอ้ กระโพดมีสีม่วงสีเขียวหลากสีสีแดงอะ
ดี
เลยดู
อุ้ยตัวเงินตัวทองเหรอ
ฉัน ทองทั้งตัว
อ๋อเหรอ
นี่
新年快乐，愿你们都顺顺利利。
นี่ฮาว วอเตอร์วิกชื่อขันตินะครับคลิปนี้นะครับเราจะมากินอามคนจีน แล้วก็สวัสดีวันตรุษจีนด้วยนะครับขอให้ทุกคนร่ำรวยเงินทองแล้วก็มีเงินมากๆมหาศาลแข็งแรงเฮงๆปังๆมั่งมีสีสุขทุกคนโชคดีตลอดปีและตลอดไปคลิปนี้ลาไปก่อนแล้วเจอกันคลิปหน้า
อ๋อไม่
อ๋อเหรอโอเคยังไม่ได้ดูไปดูเมนูแรกกันก่อนแต่ก่อนอื่นนะครับใครกดไลค์คลิปนี้นะครับขอให้ร่ำรวยสุขภาพร่างกายแข็งแรงตลอดปีแล้วก็ตลอดไปนะครับคอมเมนต์กันมาได้เลยว่าอยากให้ติดกับน้องเนี่ยกินเมนูคนจีนอะไรแปลกๆอีกไหมคอมเมนต์กันมาได้เลยเดี๋ยวถ้าเราหาได้เราจะหาจัดมาให้ไม่รอช้าไปดูเมนูแรกกันก่อนเลย
เอาคิดว่า
เมนูแรกเราก็ต้องจัดเต็มกับเอาอะไรอ่ะ อุ้ยเขาเอาหนามนะครับมันเหมือนเป็นผลไม้อะไรหรือเปล่าเป็นหนามๆนะแล้วก็กินไม่ได้ดูสิอุ้ยเขามีนี่กรรไกรเปิดเฮ้ย นี่มันไอ้นี่นี่
อูอะไรนะ
อูด้ง
อูอู อู
อูมามิ
อ๋ออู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 ยางนูอู
อูนี่ทุกคนหอยเม่นบ้านเราเนี่ยเองที่เราเรียกนะแต่ว่าทำไมตัวเขามันปกติที่เคยเห็นหอยเม่นบ้านเรามันตัวดำๆอ่ะอันนี้ทำไมมันตัวแบบดูมันหรือมันเป็นลูกมันหรือเปล่าตัวมันสีน้ำตาลทุกคนปะแล้วดูคือเมื่อกี้คือเขากินน่าอร่อยมากของช่องลุงโคโค่นะครับคือพี่มะพร้าวนะครับนี้คือแบบนี่พี่มะพร้าวเขามันยังไม่เป็นๆอยู่เลยอ่ะอันนี้พี่มะพร้าวกินแล้วดูเอามะนาวมาบีบอะครับเขามะนาวมาบีบแล้วก็แบบอย่าบอกนะกินจริงๆพี่มะพร้าวกินได้เหรอแต่ไอตัวนี้มันยังแบบมีหนามทุกคนแล้วหนามมันทิ่มได้ด้วยนะ
อ่า เจอบ้างไหมเรายังไม่เจอเลยอ่ะ
แกเราได้มาแล้ว
โอ้
โอ้ยแม่นทะเลยักษ์อุ้ยระวังระวังอย่าไปโดนมันนะเดี๋ยว จะกินมันยังไงอะทุกฝั่งมันแบบมีอันนี้มากเลยอะอุ้ยทำไงดีทุกคนดูดิ
เอากรรไกรตัด
ทุกคนดูนี่ดิหนามมันแบบเพียบเลยอุ้ยระวังนะทุกคนเดี๋ยวเราต้องเอากรรไกรตัดนิดๆนี่กรรไกรตัดให้มันสั้นๆเสียดายหนามมันอะกินเลยแล้วกันอ๋อกรอบนะ
อ่า
ไม่หนูต้องอย่างนี้เลย มือฉันโอ้ทุกคนดูเนื้อมากินหน่อยนึงนะนี่ อุ้ยเขาบอกเป็นไข่เลยอะ
อะไรอันที่
ทำไมมันหวานนะ เฮ้ย นี่มัน ของปลอมเหรอโอ้
ใช่เหรอ
เว้ยซื้อมันตัว1,000อะโอ้ยของปลอมอะ
ซื้อร้านไหนมาเนี่ย
ทำไงอะทำเองนี่แหละ <laughs> ทุกคนเหมือนไหมอันนี้ที่ทำเองนะครับคือติไม่อยากกินแบบน้องที่มันเป็นตัวเป็นๆนั้นมันแบบมีอันตรายด้วยเนาะเราก็เลยไม่กล้ากินนะครับแต่ว่านี่โบ
นี่
ตีให้น้องสั่งมาแพงมากแต่เข้าใจนะครับคือยิ่งมันมีจะมีเกรดอีกนะนี่นะ
อืม
อ่ะ
อ๋อ
โอ๊ยชิ้น กินแบบเปล่าๆก่อนไหม
ได้
จัน
มันคาวนะ
ลอง
อืม อร่อยอ่ะลองกินดู
มันไม่คาว มันเหมือนไข่คือไข่มันเป็นไข่ทุกคนแต่มันเป็นไข่ที่แบบมีความเค็มนิดๆในตัว แล้ว
อืมมันเหมือนไข่กุ้ง
มันเหมือนไข่กุ้งแต่มันไม่ได้กรึบคือยังไงอะเหมือนไข่กุ้งที่ไม่กรุบ
ว้า
เอ๊ะทิ่มคอตัวเอง
อืมอร่อยนะปากทุกคนหวานมาก อืม
เข้าใจแล้วทำไมมัน650แต่ถามว่าซื้อให้กินอีกไหม
ไม่
ไม่แน่ อุ้ยทุกคนมันไม่คาวอ่ะมันอร่อยอ่ะ
ไม่เหลือแล้ว
กินกับนี่เลย
โอ้
ขันติสาหร่ายพวงองุ่นโบหนีบเลยหนีบเลย นี
อื่
เอา
ม
ใส่กับอูนินะทุกคนนี่โอ้ครับ
นี่ นี่นะทุกคน
เป็นไง
อืม เข้ากันความอร่อย
กรุบแซ่บและนี่ใครอยากกินสาหร่ายพวงองุ่นนะครับสั่งได้ที่ลิงก์ด้านล่างเลยครับเป็นร้านใน TikTok Shop ของตีเองครับแล้วจิ้ม นี่อย่างงี้
เข้ากัน อืม
เมนูต่อไปวันนี้หยุดไม่ได้จริงเมนูข้าวแล้วก็ต้องเป็นเมนูหวานทุกคนนี่เลยทุกคน นี่คืออะไรอ่ะมันดูแบบมันดูมีสีสันแบบ colorful เหมือนเปิดแต่แบบ เขากินได้เหรอมันเป็นเทียนไม่ใช่เหรอโบ
เป็นเทียม
มันเหมือนเทียนเลยดูดิแต่ว่าเอ้ยน่าจะเป็นวุ้นอ่ะจากเสียง ทุกคนมันเป็นวุ้นเลยอ่ะเป็นวุ้นสีๆนะครับแล้วแบบเหมือนเอาน้ำอุ้ยสวยอ่ะเอาล่าสีแล้วก็ดูเขากัดอย่างเงี้ยอุ้ยทำเหมือนเทียนเลยอ่ะ
อันมีแต่เทียนกระถูกไม่มี
มีนี่ไงเทียนมีโอ้ยลื่นนี่ไงเทียนมีโอ้ยลื่นทุกคนนี่คือเทียนกินได้แล้วคุณบอกว่าไม่จริงพี่แบบจุดไฟไม่ติดดูนี่ติดแล้ว
ว้าว
เทียนกินได้แบบเมื่อกี้เลยนะครับแต่ว่าสีเนี่ยอันนี้พูดตรงว่าลองทำแล้วพยายามแล้วนะครับคือสีคอยผสมนะครับนี่ครับ
อืมเสียงไทยมากเลย อืมอ๋อ อืมมัน ตอนเล็กอืม
นุบแล้ว ว้าวสวยมากเมนูต่อไปอุ้ยอยู่ในทะเลอู้ทุกคนเขาเตรียมกระทะนะครับแล้วก็ใส่น้ำเข้าไปดูเขามีความสุขอ่ะแสดงเขาต้องกินเมนูที่มันแบบอร่อยแน่นอนเลยนะครับทุกคนนี่โอ้ร้อนแทนเลยอ่ะน้องยังโอ้ สี่ตัวเลยโอ้ก็ตัวใหญ่มากเป็น lobster ทุกคนคือกุ้ง lobster ผมอยากกินมากแต่มันอันนี้มันสดไปแต่มันใหญ่มากเต็มกระทะเลย แล้วยังไง เขาบอกว่างั้นก็รอให้มันสุกก่อนแล้วปิดไม่ได้เลยตัวมันใหญ่อันนี้คิดโอ้เขาเอาอันนี้มาปิดนะแดงเลยทุกคนคือสุกแล้วทุกคนดูดิคือแบบโอ้โหใหญ่มากโอ้โหนี่เราหักหัวใครเคยกินบ้างทุกคนว่ากุ้ง lobster หลายคนอาจจะสงสัยว่าแบบรสชาติเป็นยังไงมันก็เหมือนกุ้งเนาะ
กุ้งธรรมดาแหละก็เนื้อแน่น
ก็กุ้งอะแต่มันเนื้อมันแน่นแล้วมันใหญ่โอ้โหดูเขาไม่จิ้มเลยว่ะเขากินเลยอ่ะโอ้เขาเอากล้ามมา show ทุกคนดูเป็นกล้ามกุ้งนะครับแล้วก็นี่ราดซอสแล้วน่ากินมากใช่คริสเชโซกริงกิสติกสตอริกาลากูกรอสตอซกชิโชต่อแค่ชอนว่าแต่กี้ก็ชอชอชอก็
<laughs>
มันไม่สตอริคาจิฮาชิสนาอย่างเงี้ยไอ้เงี้ยโอ้โอ้บอดี้ก็แสดงมาเนาะอะไรก็จะนำโมตาซา
ว้าว
so
มันยังไม่สุกเลย
ดู one two three แพงเมนูต่อไปเดี๋ยวไปต้มใหม่ไม่สุกเมนูต่อไปก็คือว้าวข้าวโพดทำไมข้าวโพดมีสีม่วงสีเขียวหลากสีสีแดงอ่ะ
ดี
เอ้ยมันอร่อยนะมันอาจจะเป็นเหมือนวุ้นก็ได้นะมันเป็นแบบทำไมเขาดูกินนิ่งมากเลยทุกคนแล้วก็เสียงกินเขาแบบดูฟินนะแต่ทำไมมันเป็นน้ำแข็งอะโบเสียวฟันแน่เลยไปทำจ้าจ้านี่อันนี้คือข้าวโพดสีฟ้าจัน
ฉัน
eating
อืม
เขากินได้ยังไง
ตี <laughs> ตีตีตื่นหรือยัง
ง่ายทุกคนเมนูต่อไปเมนูต่อไปเมนูเป็นเมนูพิเศษนะครับสำหรับเทศกาลตรุษจีนเลยดู
วะ อุ้ยตัวเงินตัวทองเหรอ
ฉันทองทั้งตัว
อ๋ออ๋อเหรอเหรอเหรอ
นี่เห็นไหมดูมีเงินนี่มันอ๋อ
อืม โอ้รวยรวย
ยังมีโอ้รวยนี่เงินกินได้ทุกคน one two three ว้าวว้าวว้าว
ในนี้มีอะไรอ่ะ
Dollar bill เงินจริงเงินจริงอยู่เลย Dollar bill what you fall for me and then at the feel
อ๋อเหรอเหรอ อ๋อไม่ได้ รับทำไม
I mean money want to ใครดูคลิปนี้ให้ร่ำให้รวยให้เงินได้ทองมากินเยอะๆไง
อืม
อุ้ยแมงสาบกินทองกินเงินก็ได้
ไม่ใช่
ใช่เหรอครับ
ไม่ใช่ติ
อ๋อต้องกินอย่างนี้เหรอ
ใช่
ว้าว
ไม่ใช่แกอีก
ว้าวอ๋อช็อกโกแลต
อืม
ยังไม่ ไม่มีอะไรเลยเสียลม
ไปเมนูต่อไปค่ะขันติจะกินเงินจนหมดบ้านอยู่แล้ว
เมนูนี้เป็นเมนูอร่อยเลยโบเปิดมาก็คือกินน้ำ ฉันยังนับไม่ถึง2 วิเลยเขากินน้ำแบบบุ๊บแล้วก็บุ๊บกัดเข้าไปหมดเลยเขาทำได้ยังไงอ่ะแล้วนี่คืออะไรอ่ะ
ไก่
ไก่โอ้โหเขาดูดเนื้อ เขาไปเลยอ่ะแล้วยังไงต่อนี่เหลือวุ้นเส้นดูอันนี้เขาบอกว่าเป็นเส้นของจีนนะทุกคนดูดิคือแบบเป็นเส้นแบบ ใสๆสีดำๆโบหนูต้องกินให้ได้แบบนี้นะมาแล้วก็เส้นนี่วุ้นเส้นดำๆแบบนี้ ควันโห นี่มันแอฟริกาชัดๆดูควันแล้วนี่น้ำเปล่าที่เขากิน
ยังไม่หมดเลยยังไม่หมด
หมดแล้วกินไก่ หมดแล้วหมดแล้วพื้นนะหมดแล้วทำไมหน้าแบบส้มฉ่ำใช้อะไรเนี่ย
น้ำเมื่อกี้
เข้าใจมั้ย เดี๋ยวฟันหลุด ไม่ยากก่อนไม่หนุ่ม
อืม
โอ้ได้อะไรเส้นเดียวโอ้ย
มุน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 
ร้อน ร้อน โอ้โห ร้อน ร้อน มันร้อน แหละ หมดละจริง ปล่อยว่ะ คลิปนี้เราสองคนขอลาไปก่อนนะครับขอให้ทุกคนนะครับมีความสุขตลอดปีและตลอดไปนะครับซินเจียยู่อี่ซินนี้ฮวดไช้ครับทุกคนสุขสันต์วันตรุษจีนบ๊ายบายแล้วเจอกัน EP หน้าครับกินตามของจีนให้